กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีที่ฮักแพงหมดสู่คู่สู่คนเด้อ สู่หม่องสู่บ่อน ว่าสิเป็นฝั่งไทย ฝั่งลาว และต่างประเทศเนาะ พบพ้อกันช่องพ่อน้องโซ่คือเก่าพี่น้อง บรรยากาศยามค่ำๆ พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เอางัวเข้าคอกแล้วพี่น้อง เอาคอกเข้าหลักแล้วพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังหลาย มื้อนี้ก็เฮาก็นั่ง ก็ขนขี้ดินแล้วพี่น้อง ขนขี้ดินแล้วหม่องนี้ นี่พี่น้อง ตอนนั้นบ่มีเด้พี่น้องเอ้ย ขนเรียบร้อยนี่ หม่องเช้านี่พี่น้อง หลายเติบพี่น้อง พู้น ขนอยู่บนมือเนาะ เกือบบ่แล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อย ข้างนะเฮามื้ออื่นนะสิขนใส่อีกพี่น้อง ดินเหลือ เลยขนใส่ เสียดายเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมง ประมาณ 6 โมง 6 โมงพี่น้อง 6 โมงแลง เฮาสิกินข้าวพี่น้อง มื้อนี้เมนูอิหยังไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ขนดินแล้วหิวข้าวพี่น้อง สาวการ์ตูนเตรียมอาหารไว้เรียบร้อย แกงหน่อไม้พี่น้อง ไม้สดๆ บ่ได้ถ่ายเบิ่งดอกตอนแกงพี่น้อง ปิ้งปลา ปิ้งหนังเค็มพี่น้อง แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง ให้กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ลูกชายก็นั่งบ่ได้บาดนี้ ลูกชายสิไห้บ่บาดนี้ นั่งดีๆ ติ เหยียดขาอยู่ กินข้าวก่อนนะพี่น้อง เหยียดขาคืออิหยังนี่เนาะ เสียแน่กล้องตกเลยนะพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันพี่น้อง
สุก
บ่ได้ลงคลิปเบิดมื้อมื้อนี้ คาขนดินพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง กินข้าวแลงกันเด้อพี่น้องเด้อ
ขนดิน ขนดิน
ขนดินเบิดมื้อพี่น้อง ก็เลยบ่มีคลิปให้ลงให้เบิ่งมื้อนี้ ขนดินนั่นก็แล้วพี่น้องเอ้ย ยังบ่แล้วดอก
แล้วก็เงิน
ครึ่งนึง อ้า
หนังหวานเนี่ย
เป็นหนังไผ หนังเค็มพี่น้อง
หนังแห รับก่อนสิ
บ่ แกงหน่อไม้ ยอด
สวัสดีป้าลุงที่สุด น้ำโชคเอ้ย หนังหยาบ
เลยปรุงให้ ปรุง
ปรุงก็บ่หายบ่
บ่หายเนาะ คนอื่นล่ะ
ใช่ กินนมอิ่มเดียวนี้ <laughs> นมอิ่มเดียวนี้มาหา
กินหมูมีผักพี่น้องอะ แกงหน่อไม้
ยากเรียก เฮ็ดหยังก็บ่เฮ็ด เอ้า <laughs> เรื่องของข้าจะไปนั่ง
ติดมือ มันปลาใส่ จึงบ่ติดมือปานใด
แกงหน่อไม้กินยามใดก็แซ่บยามนั้น กินคู่มื้อแหละ
แล้วแต่คนมัก คนบ่มักก็บ่แซ่บ
อย่าว่าติงเด้อ ไปกินข้าวเด้อ ติงได้ เออ ตกอู แขวหักค่ะ
ไปว่าแล้วมันปิ้งมือก่อน
มันจะกินจังเป่งบ่
ลงก่อน
ตัวน้ำดังลงก่อน มันเป็นน้ำแข็งมันปิ้งเหลือนภูเขาเนาะ นะ แบบเนี้ย เด้อพี่ทุกคนเด้อ กินนำกันเด้อ
กินมือเจ้าของเลย
เราก็หิว
แกงหน่อไม้ปิ้งปลาเข้ากันนะพี่น้อง
แขวบ่หักเนาะ แซ่บเนาะ ว่ามักนัวอีหลี
แซ่บ อืม
อยากหาย ไปวางให้หายเนาะ เดี๋ยวหักกัน
จังกรอบ
แล้วแจ่วบ่เอามาจ้ำ จ้ำแกงหน่อไม้
บ่ จ้ำไปหยัง แกงหน่อไม้เนาะ เข้ากันเนาะ
งำทรมานเด้อ เอามาให้หมู่เอาไปกินคืน
มันกรอบ
อิหยังลูก กินมันเบิด เฮ็ดเบิด
เหี่ย เหี่ยปากพี่น้องวะ โหดโพดนะ
มีไผญาติกินเนาะ อีหยังลูก อีหยัง หืม
อยากปิ้น
ปิ้นบ่
ลูกชายอยากปิ้นพี่น้อง นอนอู่แล้วปิ้นบ่ได้ ไห้ เจ้าครับกับปิ้นคือเก่า ข่อยปิ้นได้เลย มันปิ้นบ่ได้
ป้อนให้แน่จักชั่วโมงหนึ่งนี่
บ่แข็งแรงบ่
ปอดมันจะแข็งแรง เอาแล้วของก็ลงบ่ได้ สิได้กินปลาเนาะ เอายังลูกอ่ะ หืม เบิ่งดูกล่องมือมันดำนะ แต่เขาคำมือมันดำนะ เปิดไฟด้วย
กินแล้วเป็นยัง
การขึ้นนิดหน่อยล่ะ
ยังบ่อิ่มพี่น้องเอ้ย ลุกไปอันนั้นซื่อ
เตียงบ่สุกบ่ได้ ต้องกินมาได้
สุกเลย
ปลากระก้างง่าย อีหยัง เออ อีหยังล่ะ เขาเจ้าไปหาหัวใหญ่มาเช้าหน่อไม้ ช่วยจังเลยมา หัวเขาไปหาไปใส่ คนละก็แสดงหูแล้วตุ๊บนะ
ฮู้โตจังบ่ให้ปานใด จะแต่น้อย ให้ปานนี้สอพ่อแม่แล้ว บ่หำฮู้บ่ ฮู้แฮงบ่ อิ่มก่อนเด้อ พออิ่มก่อน ไปเลยพี่น้อง
เปิดไฟหน่อยเลย ยังเหรอยัง
เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์เด้อพี่น้อง เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ของพ่อน้องนำโชค ไปแล้วพี่น้อง สบายดี